สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยว จะพามาขับซาเล้งนะครับ ชมวิวนะครับ แล้วก็หัดแต่งเพลงด้วยนะครับ กินไส้กรอกด้วยนะครับ วันนี้ นี่ครับไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ ร้อนๆนะครับ แซ่บๆนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับ นะครับมาชมวิว กลางทุ่งนานะครับ ครับมีขิงสดด้วยนะครับ นะครับ นะครับลำไยก็มีนะครับ สดๆจากต้นนะครับลำไย คลิปนี้ มาชมวิวแล้วก็มาหัดแต่งเพลงนะครับ ใกล้ถึงวันแม่แล้วนะครับ ก็ว่าจะแต่งเพลงเกี่ยวกับ แม่นะครับ นะครับ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนะครับ คลิปหน้านะครับ เพลงแม่นะครับคิดถึงแม่ ประมาณนี้แล้วครับ คลิปนี้มาชมวิวก่อนนะครับ นี่ครับวิวทุ่งนา อีสานบ้านนานะครับ มา ฟ้าครึ้มๆนะครับ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เกือบหกโมงเย็นนะครับไม่ใช่ห้าโมงเย็นนี่ครับ มา กินไส้กรอกกลางทุ่งนานะครับ ไส้กรอก ย่างนะครับโอ้อร่อย นะครับ ตอนนี้เขาเปิดน้ำคลองแล้วนะครับนะครับ ขับซาเล้งชมวิวกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับภาพออกจะสั่นๆหน่อยนะครับ ขับซาเล้งไปด้วยแล้วก็คิดเพลงไปด้วยนะครับ คลิปนี้มาชวนเพื่อนขึ้นซาเล้งกันครับ ชมวิว น้ำก็ไหลไปนะครับ เราก็ต้องสู้ๆครับ สู้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ สู้ๆ แต่ฝนไม่ค่อยตกนะครับ ที่น้ำไหลมา น้ำคลองคือ ก็เปิดน้ำมานะครับ ถึงมีน้ำใส่นานะครับ ช่วงนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ